สวัสดีครับผม KYB Gamer นะวันนี้เราก็มาล่าบอสกันบอสอะไรบอสAmonRaนะครับตอนนี้ก็มากันพร้อมแล้วนะครับ Knight มากันเป็นกองร้อยแล้วก็วันนี้บอกเลยว่ามีเสกด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว skill บอสนี่บอกเลยว่าไม่กลัวครับผมขอให้มาบอส10ตัวก็ยังไหว มีเสก land ก็คือไปได้บอสทุกตัวบนโลกใบนี้นะครับตอนนี้ก็รอหลุมรอเวลาบอสเกิดตอนนี้ก็ใกล้จะเกิดแล้วนะครับอีกไม่เกิน2นาทีเดี๋ยวรอบอสเกิดก่อน เกิดแล้วยังไงไหนโบมันต่อยไปก่อน1ดอกจอกนี้ชิวๆครับผมเดี๋ยวเข้า land ก่อนอย่าห้าวอย่าห้าวออกนอก land เดี๋ยวตายดูไนท์โบสายฟ้าขึ้นเต็มจอครับผมรอ7วิแป๊บหนึ่งไล่โหลดไล่ไปหมัดที่2หมัดนี้เพื่อเธอครับผมAmonRaดูสังเกตที่ skill นะครับปล่อยลงมานี่คนในวงไม่ตายต่อยไปอีกหมัดหนึ่งยังไม่ร่วงAmonRaเลือดประมาณล้านหนึ่งล้านนิดๆนะครับผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไนท์โบรัวๆไม่มีใครตายอ้าวแล้วตายไปแล้ว1ตัว3หมัดบอสยังไม่ร่วง ต่อยดอกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ไนท์ลุมโบกันรัวๆโบกันมันโบกันมันไนท์ร่วงไปอีกแล้วยังไง ผมยังยืนอยู่ครับผมยังยืนอยู่ดอกนี้ต้องร่วงแล้วเอามอนลาหรือเมล็ดแอลมอนยังไง ปล่อยไปอีกร่วงครับผมจบ ง่ายจริงๆเก็บก็ผมรออะไรเก็บดีครับตกลงดอกเหลืองได้อะไรมาได้สโตนนะครับหินกากหรือเปล่าไม่รู้แม่สบายๆAmonRaกระจอกกระจอกนะครับ โหดกว่านี้มีอีกไหมมีเสกแล้วโลกสดใสจริงๆนะครับ ไปครับบอสเกิดแล้วอยู่ตรงกลางAmonRaขอเน้นๆโอ๊ะ อะไรวะ มาถึงร่วงโอ้โหยามจริง ตื่นไปใหม่โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ยต่อยไปทีนึงนี่ไงเอ้ายังตายอีกโอ้โหไม่มีเสกและลำบากมากครับAmonRaรอบนี้ต่อยไปดอกที่2ยังไม่ร่วงต้องซิกแซกหามุมก่อนดูเชิงก่อนแป๊บนึง รอจังหวะครับผมจังหวะนี้รอไล่ลูกแก้ว เดี๋ยวเจอการAmonRaเปรี้ยวนักใช่ไหมเฮ้ยน้ำไม่อาบเหรอได้เดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ วิ่งมาเล็งเล็งก่อน เจอแล้วเจอชื่อวิ่งไปซัดเข้าไปดอกนี้โอ้โหทำไมกูตายแล้ววะเนี่ย ไล่ใหม่ครับผมไป ฝืดฝืด AB พร้อมรอบนี้โดนเต็มๆหน้าแน่นอนAmonRaเอ้า โดนอะไรวะ ตื่นก่อน ถอยออกมาก่อนโอ้โหขนาดหนีมันจะสุดจอยังไม่เห็นบอสแล้วยังร่วงเลย ไปใหม่ไปใหม่ รอบนี้มาครับยืนแอบอยู่ตรงนี้เลยให้มันเห็นเห็นกันไป ไม่ได้แดกกูหรอกรอบเนี้ย เล็งเล็งชื่อเจอแล้วกดไป ฮึบโป้งโอ้โหแม่งยังอยู่ซิกแซกก่อนหลบ เน้นเน้นดอกนี้ขอเน้นเน้น บึ้มเข้าให้โอ้โหยังไม่ร่วง อะไรวะหนังเหนียวจริง ไล่ลูกแก้วก่อนน่าจะไม่อีกกี่ดอกก็น่าจะร่วงแล้ว อ้าวเอ็มเด้งครับผมจบเลย โอ้โหลำบากจริงๆไม่มีเสกแต่ก็เอาอยู่ครับผมนี่ใคร KYB ซะอย่างโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปล่าบอสAmonRa เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปล่าบาโฟกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยครับ
Kane is in the building, nigga. Nigga.
Alright, already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when.